พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งดิฉันนางสาวเมธาพรเจริญศักดาวงศ์เลขที่สามสิบสองค่ะ
ดิฉันนางสาวศิรัสธร ไกรฤกษ์เลขที่สามสิบเจ็ดค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษาเรื่องวิธีการทำสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เส้นสปาเกตตี้ห้าสิบกรัม ซอสมะเขือเทศสองช้อนโต๊ะ หมูสับสองช้อนโต๊ะ เห็ดแชมปิญองหั่นสี่ส่วนสี่สิบกรัม หอมหัวใหญ่หั่นเต๋าครึ่งลูก มะเขือเทศหั่นเต๋าครึ่งลูกค่ะ
ซอสปรุงรสแม็กกี้ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำซุปต้มกระดูกหมูสองช้อนโต๊ะ และเนยสดหนึ่งช้อนชาค่ะ
I'm gonna pick up the pieces and build a Lego house. And if things go wrong, we can knock it down. My three words have two meanings, but there's one thing on my mind. It's all for you.
เส้นสปาเกตตี้นะคะ เราจะต้มในน้ำเดือด แปดถึงสิบ นาทีค่ะ เราก็ต้องคนไปด้วยเพื่อไม่ให้เส้นติดก้นหม้อและเส้นติดกันค่ะ เมื่อต้มเส้นสปาเกตตี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเส้นเนี่ยมาล้างในน้ำเย็นค่ะ เมื่อล้างเสร็จแล้วเราก็สะเด็ดด้วยตะแกรงใบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้องไปทำน้ำซอสสปาเกตตี้ค่ะ แต่ระหว่างที่รอเราก็ต้องคลุกน้ำมันเพื่อไม่ให้เส้นติดกันนะคะ นิดเดียวพอค่ะ แล้วก็คลุกให้มันเข้ากัน แค่นี้เส้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใส่หอมลงไปผัดกับเนยนะคะ
พอหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็เริ่มเอาหมูสับมาผัด เหนียวนิดนึง
ผัดไปเรื่อยๆจนหมูสุกนะคะ
หลังจากนั้นเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำซุปต้มกระดูกหมูค่ะ
หลังจากนั้น
แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงค่ะ เมื่อผัดเข้ากันแล้วนะคะ ก็ตามด้วยมะเขือเทศหั่นเต๋าค่ะ แล้วก็เห็ดแชมปิญองค่ะ พอผัดให้เข้ากันแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเราทำส่วนประกอบทั้งสองอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำมาจัดจานกันได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่ซอสมะเขือเทศเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อย่าลืมกลับไปทำทานกันที่บ้านดูนะคะ สวัสดีค่ะ
I'm gonna pick up the